โดนอีกแล้วค่ะ โดนอีกแล้วบ่ได้บ่ดีก็โดนอีกแล้วค่ะ ไอ้น้าไอ้น้าโดนอีกแล้ว <laughs> โดนเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว เออ นะโอ้ยซูนคิงกับบ่ได้เห็นบ่ต่างกันมากในนิทานเรื่องนี้จะเล่าให้ฟังต่างกันมากกับพี่คนโตนะนี่พี่คนที่สองใช่ไหมพี่คนโตน่ะ จนแทะจนเล็ม กัดแทะกระดูกเขาก็บ่เฮ็ดหยังเออย้อนหยังย้อนว่าเขาเห็นมาเป็นน้อง แต่อันนี้อะไรศูนย์คิงหน่อยนึงก็บ่ได้จ้านะโดนไปแล้วนะจ้าวันนี้นะคะก็ประกาศไปเลยจ้าประกาศไปแล้วเออมันเก่งแต่กับน้อง เก่ง เก่งกับชาวบ้านชาวสองก็เก่งเก่งหมดนะแอนบ่ได้บ่ดีกับผู้เลนไปเลย สอพอเออค่ะ นะเฮ็ดหยังกันเนี่ยก็เออโพดโพอีหลีค่อยบ่แปลกใจดอกที่ ลงแต่กับไอ้นะ เพราะ พลังตาแจ้งแล้ว <laughs> เออ แล้วทีนี้นะณช่วงเวลานี้ที่พูดถึงเนี่ย ที่มันโดนก็จะอาจจะมีการขู่หรือว่าอาจจะมีการ เขาเรียกอะไรนะ ที่ฟ้องเนี่ย อาจจะเป็นฟ้องเพราะปรามหรือว่าอะไรให้เลิกพูดให้เลิกแฉอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนาะ นะ เออ เป็นไดไหลไหลเออจ้ากรมทรัพยากรจะประเมินทรัพย์ใช่ค่ะกรมทรัพยากรเขาจะประเมินความเสียหายนะคะ แต่ในเรื่องของป่าไม้นี่จะเป็นโทษทางอาญาในเรื่องของ โทษจำนะ ที่เคยได้ยินมา เขาจะคำนวณหมดเลยนะ ในความเสียหายเนาะพี่ประนอมเนาะ ค่ะ เออ ปิดปากบ่รู้จังใดโอ้แม่นเป็นข่อยเซอะ ถ้าเป็นหนูนะ ถ้าโดน <laughs> หนูยิ่งพูด <laughs> อะไรมันเกี่ยวอะไรคะแต่เขาเล่านิทานค่ะ ทุกคนไปฟังนิทานกันใช่ไหมเออเขาเล่านิทานนะมึงจะไปเดือดร้อนหรือมึงจะไปดิ้นอะไรกับนิทานเขาคะ ใช่ไหม เออและได้ยินแว่วแววมานะ ได้ยินแว่วแววมาว่า การฟ้องนี่ ฟ้องเรื่องอะไร ฟ้องหมิ่นประมาท ในเรื่องของ หมิ่นประมาทผู้วายชนนะคะ ตายแล้วเขาก็ยังเป็นเรียกร้องเอาเด้อเรียกร้องเอา ความเป็นสิทธิ์ความเป็นอัน เป็นผู้ปกครองเป็นเจ้าของ นะมีความรู้สึกแว่วมานะ รู้สึกแว่วมาอันนี้ยังไม่การันตีนะแต่รู้สึกว่าข้อหาหรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการฟ้องนี่ฟ้องในเรื่องของหมิ่นประมาทผู้วายชนนะ ค่ะ เออ ไปใช้สิทธิ์ตอนนั้นค่ะพี่อุ้ยสวัสดีค่ะ นะ เออ อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะ ในนิทานเรื่องนี้นะคะ ว่า พอเรียกร้อง เรียกร้องความเป็นธรรม เรียกร้อง เขาเรียกว่าสิทธิ์ให้กับผู้วายชนนะคะ ว่าไปหมิ่นประมาท ไปหมิ่นประมาทอันผู้วายชนค่ะ เออ พี่โตสวัสดีค่ะ หนูต้องอ่านชื่ออะไร พี่ต๊อด พี่โต <laughs> ภาษาอังกฤษบ่แม่น จ้ะ นะ ซึ่งมันเอาทุกแนว แม่นพี่นฤมล เออ เอาไผบ่เอา เอาไอ้น้านี่ละจ้า ไอ้น้านี่แหละ <laughs> ไอ้น้านี่แหละ เออ กูอ่านกินไว้เมิดแล้วจ้า ค่าเสียหายกูอ่านไปแล้ว โรงสี ประเมินราคาเท่าไหร่ นะ วัวควายมีกี่ตัว ประเมินราคาเท่าไหร่นะ บ้านเขาเรียกว่าเถียงนา กูประเมินราคาไว้หมดแล้วนะ เออ มันมีปัญญาจ่ายกูแน่นอน <laughs> เออ นะ รถใกล้สิหมดงวดแล้วจ้า ประเมินราคาไว้เลยจ้า นะ แต่ในเรื่องของการฟ้องร้องกัน ถ้าเป็นคดีความในส่วนของครอบครัวนะ มันก็จะ เขาเรียกว่า มันสิไปบ่สุดปานใดเด้พี่น้อง มันจะไม่ค่อยไปสุดสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นคดีในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของญาติพี่น้อง ในเรื่องของคนในครอบครัว ถ้าฟ้องกันเองแบบเนี้ย มันไม่สุดเหมือนกับต่างพ่อต่างแม่ว่า อัน ต่างพ่อต่างแม่ฟ้องกันได้ นะ ถ้าสมมุติว่ามัน เราก็รอดู รอลุ้นแล้วกันว่าทางศาลจะประทับรับฟ้องหรือเปล่าเนาะ ในส่วนนี้นะ ในส่วนที่มีใครบางคนที่ฟ้องร้องในเรื่องของไอ้น้าเนี่ยนะ ค่ะ ก็รู้สึกเห็นใจอยู่นะ เออ เห็นบ่ เอ้ย เขาบ่ได้เล่นๆ เด้นะเอ้ย เออ นะ ไอ้น้า เออ เคยด่าพี่คนโตมาไม่รู้ โอ้โห เป็นปี 2 ปี 3 ปี เขาเคยฟ้องร้องบ่ บ่ เออ นะ มันก็คิดได้เนาะ พี่เบกกี้ มันก็คิดได้หั่นแหละ คนแบบนี้มันคิดได้หมด <laughs> เออ นะ ในส่วนนี้ <laughs> เฮาก็ยังว่า โอ๊ย ไม่งง ไม่สงสัยค่ะ ไม่งง ไม่สงสัยเลยนะคะ เออ กับเรื่องที่ไอ้นี่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่งคือเขาเป็นพี่น้องกัน เขาย่อมรู้จุดอ่อนจุดแข็งซึ่งกันและกันเนาะ ในส่วนนี้อะนะคะ และ อีหยวกในนิทานเรื่องนี้นะ มันจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรทำร้ายจิตใจพ่อแม่ตัวเอง เออ แปลกไหม คนอะไร คนอะไรก็ไม่รู้นะ อะไรที่ทำให้พ่อแม่เจ็บช้ำน้ำใจ หรืออะไรที่ทำให้พ่อแม่เป็นกังวล หรือเป็นอะไรนี่ มันสิเฮ็ดได้อีนี่ เออ ค่ะ เวรกรรมล้วนๆ ค่ะ เนาะ คุณสุมิตา มันจะทำทุกอย่างให้พ่อแม่รู้สึกเป็นกังวล เป็นรู้สึกแบบคิดมากคิดหนัก ค่ะ ส่วนหลายคดีดูหมิ่นในครอบครัวจบที่ไกล่เกลี่ยทั้งนั้น นอกจากคดีมรดกหรือฆ่ากัน แม่นใช่นะ ส่วนใหญ่ก็จะจบที่ไกล่เกลี่ย เพราะว่าศาลเขาจะมองเห็นว่าอย่างคนผ่าเหล่า ศาลก็จะมองเห็นว่าอย่างน้อยคือเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ไม่น่าจะมาฟ้องร้องกันเรื่องหมิ่นประมงหมิ่นประมาทอะไรพวกเนี้ย เออ ส่วนใหญ่ถ้าจะฟ้องกันก็จะฟ้องกันเรื่องมรดก อะไรพวกนี้แหละ ค่ะ เป็นโรคจิต เป็นโรคที่ชอบทำให้พ่อแม่นี่ เขาเรียกว่าอย่างอะ ทุกข์ใจ เนาะ เออ ฟ้องปิดปากหรือเปล่า ปิดบ่อยู่หรอกพี่วาย 15 นะ ยิ่งทำอย่างนี้นะ อ๋อ ไอ้น้ามันจะยิ่งแฉ เชื่อไหม แฉไปเลยค่ะนะ เออ เว้านิทานเท่ากับไปฟังนิทานซุมื้อซุเว็นเนาะ เออ มันเดือดร้อนอะไรกับนิทานเขาก่อน ใช่ไหม มาเดือดร้อนอะไรกับนิทานคะ แม่มันอยู่ฝรั่ง <laughs> แม่มันอยู่ฝรั่งบอก โอ้ย คนที่คลอดออกมานี่เด้ เออ ถ้ามันไม่ไกล่เกลี่ย มันไม่ไกล่เกลี่ยก็ต้องว่ากันไปนั่นแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ศาลเขาจะไม่ค่อยให้ลากขึ้นข้างบนหรอก นะ เออ ก็สู้กันไปนั่นแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็มีเหตุผลของเราอยู่เนาะ นะเนาะ เออ ในเรื่องของแต่ละเรื่องแต่ละอย่าง เราก็ไปเล่านิทานใช่ไหม เออ ค่ะ แฉเลย เขารู้ดีทุกอย่าง คนในเนาะ เป็นคนในแล้วก็เป็นคนที่อยู่เคียงข้างมาด้วยนะ ช่วงหนึ่ง พักหนึ่ง ช่วงที่รวบรวมพยานหลักฐาน ช่วงที่ต่อสู้กัน ไอ้น้ามันก็อยู่เคียงข้าง มันก็ย่อมรับรู้อะไรหลายๆ อย่าง เออ นะ ใช่ไหม มันก็ย่อมรับรู้อะไรหลายๆ อย่าง เรื่องราวต่างๆ มันก็ย่อมรู้ดีนะ สิ่งที่เล่านิทานอะ ทุกคนเข้าใจหมดอะ นะ ค่ะ